ครับว่าทำไมผมจึงออกมาเชิญชวนทุกๆคนครับให้ทุกวันนี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในการที่คุณจะเป็นลูกค้าคนสำคัญของระบบออนไลน์ครับ อยู่ได้อย่างไรในโลกและสังคมนี้คุณก็หันกลับมาทำกิจกรรมตรงนี้แหละมาเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นชีวิตการทำงานของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลต่างๆเหล่านี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้และเข้ามาอยู่กับระบบแบบนี้ในการหาเงินในการมีรายได้
กรรมนี้เสียเลยครับ
เราจะใช้นวัตกรรมใหม่นะครับที่เราเรียกว่าหลักสูตรสร้างแฟรนไชส์สู่ความสำเร็จเรามีอยู่ด้วยกันห้าหลักสูตรซึ่งหลักสูตรแต่ละหลักสูตรเนี่ยตอนนี้เราทำคลิปสั้นๆให้คุณศึกษา เราจะใช้ในการที่จะพูดคุยนะครับในการที่จะมาทำการบ้านกับตัวเองเราเรียกว่าหลักสูตรที่หนึ่งคือหลักสูตรซันวูนะครับลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้เขารู้เราเราไปพูดคุยอะไรกันแล้วแต่ทำให้เขาเปิดใจแล้วก็ตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกเราอยากให้คุณใช้หลักสูตรซันวูหรือหลักสูตรที่หนึ่งนะครับโอ้ลาราชานกเหยี่ยวอย่างนี้เลยครับในการที่จะชวนคนแล้วประสบเมื่อเขาเข้าใจก็ปิดสมัครนะครับโดยการขอบัตรประชาชนนะครับแนะนำให้เขาสมัครเป็นสมาชิกพอสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บก็จะมีเอกสารหนึ่งเอกสารหนึ่งชุดก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ
หรือหลักสูตรที่หนึ่ง
หรือว่าการพูดคุยในหลักสูตรที่สองอ่ะถือเป็นการปูวัฒนธรรมเมื่อเขาเข้าใจนะครับเขาจะกินจะใช้อยู่ที่นี่ตลอดในแบรนด์ของกิฟฟารีนหรือแบรนด์ที่เราเลือกมานั่นเองเพราะฉะนั้นเหตุผลสองเหตุผลสามข้อนะครับที่คุณต้องการปลดหนี้หรือต้องการความมั่นคงหรือต้องการมีตำแหน่งและรายได้ส่งต่อให้กับลูกถือเป็นเป้าหมายสำคัญส่วนการที่คุณจะลงมือทำนั้นคุณต้องไปเรียนรู้หลักสูตรที่หนึ่งกับหลักสูตรที่สองให้แก่งกล้านะครับให้รู้จริงในหลักสูตรที่หนึ่งกับหลักสูตรที่สองผมขอคุณแค่สองหลักสูตรก่อนส่วนอื่นๆเป็นตัวประกอบครับไม่ว่าหลักสูตรที่สามที่สี่ที่ห้าง่ายมากเลยนะครับในการที่คุณจะสร้างตัวเองให้ปลดหนี้ได้เริ่มต้นต้องตัดสินใจปูใจตัวเองก่อนว่าต้องการทำงานนี้หรือเปล่านะครับอย่าได้ตัดสินใจลังเลเมื่อคุณตัดสินใจแล้วคุณต้องตัดสินใจทำไปเลยนะครับหลักสูตรในการพูดเราไม่ได้เอาภาพความสำเร็จมาคุยโม้โอ้อวดกันอะไรต่างๆจิปาถะ
คุณต้องรู้จริง ไปหากันไม่ได้
แต่ไปพูดคุยกันไม่ได้เราก็ใช้หลักสูตรของเรานะครับส่งไปแล้วก็พูดคุยกับเขาทางไลน์ทาง Facebook สะดวกสบายมากๆเลยเลยนะครับอย่าลืมปูพื้นฐานหลักสูตรที่สองให้ชัดๆถามว่าเคลียร์ไหมถ้าเคลียร์ปั๊บคุณจะได้สมาชิกสำคัญใน ก็สามารถที่จะมีรายได้มีเงินเดือน มากพอใช้หนี้ปลดหนี้มีความมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็ที่สำคัญที่สุด เริ่มมีตำแหน่งในช่วงชีวิตของเราเราจะสร้างตำแหน่งเราไปถึงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งต่อตำแหน่งสุดท้ายให้กับลูกเลย ให้กับทายาทเราเลย รายได้เช่นเดียวกันคุณทำเอาไว้เดือนละ ห้าหมื่น เดือนละ สองแสน สี่แสน ห้าแสน คุณส่งต่อให้กับลูกอย่างนี้ เขาก็เดินทางต่ออย่างนี้เลย ไม่ต้องมาเริ่มต้นศูนย์เหมือนกับคุณ หวังว่าคุณจะมีพลังนะครับ แล้วก็ลงมือทำสักทีหนึ่งไว้ที่ความทรงจำทุกท่านแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำเลยนะครับ